Maybe you should take it slow.
สวัสดีครับ อยู่กับผมในช่อง Teetee Channel นะครับแล้วนี้ผมก็จะมา cast เกม Save the Girl EP ที่ 4 ใช่ EP 4 แล้วนะครับผมวันนี้จะมาเล่นกันต่อเลย เกมผู้หญิงที่ทำเราปั่นประสาทนะ เทโร่ เจอหุ่นยนต์ ใช้อะไรอะรีโมทเหรอ ไม่ใช่ <sighs> ผมขี้เกียจมานั่งตัดใหม่อะไรพวกนี้นะ แต่ไม่รู้ทำไมขี้เกียจ อันนี้ใช้โล่กัปตัน โอเค นี้แล้วก็อันนี้ ใช้แบตเตอรี่ โอเคมันต้องการแบตเตอรี่เนาะทีนี้เองมีซอมบี้ แต่ถ้าใช้ระเบิดมันคืออะไรเดี๋ยวตัดไปเลยแล้วกัน โอเคเมื่อกี้เราใช้ค้อน หรือขวานก็ไม่รู้ เมื่อกี้ใช้ค้อนไปแล้วทีนี้เราใช้ระเบิดสิ โอเค เฮลิคอปเตอร์มาช่วย แล้วไอ้คือไอ้ไฟไหม้มันคือมันหมายถึงอะไรวะงง โอเค ยานอวกาศ กล้องวงจรปิด ถือกล้องวงจรปิด อ๋อ มันจะไม่เห็น แล้วก็ใช้สกูตเตอร์เอ้ได้ฮะ มันดูมืด นี่ป่ะ อ๋อใช้นี้ โอเค เราขึ้นไปบนยานอวกาศ โอ้ my god เจอนี่ขึ้นไปถึงยานอวกาศแล้วเหรอเดี๋ยวนี้ โอเคมา เจอ ไฟที่มันขาด ลองมือถุงมือดิ อ๋อโอเค ว่าไหนๆไอ้ไข่ควงนั่นมันก็ไม่ช่วยแหละวาง มันก็ไม่ช่วยอะไรเนาะ โอเค ตัดอีกรอบ ใช่แล้วเราต้องตัดอีกรอบไป โอเค คือภาพมันเกี่ยวอะไร เอามาคุมเหรอ อ๋อ เอามาคุม ยังไงอะ นี่เหรอ ไม่ใช่ แม่เหล็กนี่คือต้อง มันเกี่ยวอะไรวะ แม่เหล็กจะทำให้ทรงตัวเหรอ หรือยังไง หรือเอาแม่เหล็กมาเกี่ยวกับพื้นหรือยังไงวะ ไม่รู้เหมือนกัน เดี๋ยวตัดไปแล้วกัน นี่แม่เหล็ก อ๋อ เอาอยู่กับพื้นแล้วก็จับ มันถึงจะทรงตัวได้ เสื้อใหม่หน่อยกัน เดี๋ยวดูกันมีถึงไหน โอ้โห อีกเยอะเลย มาถึงยานอวกาศ ก็โดนทอร์นาโด มาแข่งตัวมันจะได้ ทอง เอาไม่ใช่ ใช้คอยจะแตกหมด โอ้ย ใช้แมงมุมมันจะทำไง มันจะกลัวเหรอ หรือแมงมุมจะกัด หรือยังไง ไหนก็ไม่รู้อ่ะ ทำไมไม่กลับโลกมันอวกาศทำไม ใช้แมงมุมมันน่าจะกลัวนะ นะ เดี๋ยวผมลองใช้แมงมุมดู อ๋อ มันกลัวแมงมุม แล้วมันก็จะขยับ มันก็จะยอมขยับตัว แต่ก็ขยับตัวไม่ได้ โอ้เกือบกดเสื้อแขนยาวแล้วไม่ล่ะ โอเค หิมะตกกลาง วัดเตอะ เอียง มันคือเอียงของเขาวะ ว่ามีอ่ะ ผมไม่รู้เหมือนกันก็ อ้าว สัตว์ประหลาดนอกโลก งั้นลอง อ๋อ แล้วมันจะเมา กลิ่นรองเท้าใช่ไหมหรือยังไง เอ้า มนุษย์ต่างดาว งั้นให้กระจกสิ มันชอบกระจก อ่ะ เราต่อไปคำนวณดีแล้ว ต้องใช้ RPG ยิงใส่เลย โอ้ย มันปั่นยังในเกมนี้โอ้ย โอ้ย โอ้ย โอเคตัดไปเลยแล้วกัน โอเคเมื่อกี้เราใช้ไอ้ปืนไปแล้วปืน RPG บาซูก้านะลืมชื่อมัน อ่ะงั้นเราลองใช้โล่ อ๋อมันจะโดนตัวเอง โอเค ก็ขี่ UFO อีกอ้าวขี่ UFO เป็นเหรอ มนุษย์ต่างดาวทั้งสอง ได้เหรียญมา200 2,050อะ This is nice picnic picnic ที่ดี ก็เหยียบดิ ก็เหยียบ เออทำไม เอ้า โอเค รัก โอเค ว่า ดูไม่คือเลย โอเค โอ้ ผ่านไปได้ด้วยดีนะ ซองสีขาวเลย มาเพื่ออะไร ทำไมท่าเดินต้องเดินอย่างนั้นตลอด เจอกระทิง โอเค รอด แล้วก็มีต้นแอปเปิล หิวอยากกินแอปเปิลเราก็ต้อง กินนี่เหรอ อ๋อชาวนามันจะมายังไงชาวนามันจะมาด่า โอเคเข้าใจแล้วเข้าใจแล้วเข้าใจ ได้แล้วได้แล้ว เนาะ ชาวนาไม่ด่า หรือว่ามันคือผลผลิตของชาวนาที่เพิ่ง กระเทาะออกมาละ ยังไงอะไม่เข้าใจอ่ะงั้นลองกดต้นไม้ดู แอปเปิล ได้แอปเปิลกินแอปเปิล มีไก่น้อย หมาน่าจะ ไล่ ตั๊กแตนใช่ อ๋อนั่นไงว่าละ เสียงไก่มันเหมือนจังเลย ปอกปรอกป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 อก โอเค ไป เดี๋ยวกี่นาทีละ10 นาทีโอเคได้อีกหน่อย ใช้กรรไกร โอเค บินไปในอวกาศแล้วก็มี ไปไกลๆนกสุนัข ต้องใช้นี้แน่นอนเอ้า ต้องใช้นี้แน่นอน อีหยังวะ มันต้องขาดเหรอ มันคือ ยกหินก็ได้แล้วนี่ แต่ไม่มีแรงยกหินใช่ไหมนะโอเค ขนมปังต้องโยนเหรอหรือยังไง อ๋อ มันจะบินหนีเอ้า ไม่สามารถไปได้ เราก็ต้องใช้นี่ถุง โอเค ไป สวนสัตว์มาทำอะไรอยู่สวนสัตว์ไม่เห็นมีสัตว์สักตัวเลย หรือว่าอยู่ในสวนสัตว์จริง ไม่รู้ สวนสัตว์ลามะ ถ้าเอาแครอทให้กิน ลองดิ โอเคมันเป็นมิตร อย่าถุยน้ำลายใส่นะโอเคไม่ถุยก็จัดไป มันอยากกิน โอเค ถ้าเกิดกดป๊อปคอร์นนี่หมายถึงอะไร เจองู ลองใช้นี้สิ ต้องใช้เหมือนเดิมเหรอ ปั่นประสาทกวนตีน ปั่นประสาทแล้วก็กวนตีนผู้ชม ปั่นประสาทว่าเกม ปั่นไปเบนเอาอีก เบนเอานี่ไปดูเฉลยมาก็เลยรู้แหละก็บอกไปแล้วนะก็ อันนี้ต้องใช้ใส่ไหมโอเค ไปอันต่อไปกันเลย เนี่ยอันนี้แหละ มันต้องเส้นเก่าเหรอ โอเค ไปต่อเหอะ ไอโจนี่มันมาเลยโจโรคจิตเหรอหรืออะไร กระเป๋าเหมือนเดิมดิ โอ้ไม่มันโยนใกล้เกิน โอ้ย ทำไมไม่โยนไกลล่ะกระเป๋า เอามาทับจนสลบตาย มันบัง ก็ดันออกไม่ได้หรอกเจ๊โอ้ยเจ๊นี่ เจ๊นี่ต้องใช้แต่ของช่วยใช่ไหมใช้อย่างอื่นไม่ได้ใช่ไหม กระโดดหลบหนีเองวิ่งหนีเองไม่เป็นโอ้ อะไรวะ เอา คิดว่ามันจะถือลูกโป่ง ป๊อปอายเหมือนเดิมอ่ะ ต่อไป โอเคได้ป๊อปอายเหมือนเดิม ป๊อปอายป๊อปอาย ฉันจะพาเธอลอย ใช่เลยวะ ไม่กวาด ใช้ ของกินดิ เอามันเอาผมตกลงคือเข้าใจผิดมาตลอดใช่ไหม คือตกลงมันใส่วิกใช่ไหมเออ คือตกลงไอ้เจนี่มันใส่วิกเหรอ เข้าใจผิดมาตลอด หรือว่านกมันมาคาบเองหรือว่าเจใส่วิก ไม่รู้เหมือนกันอะ อ๋อฆ่านกบาปนะเนี่ยหนูน้อย เอเลี่ยนอีกแล้ว ถ้าลองใช้นี้เหรอมันจะผ่าอ๋อ โอ้ย ปั่นประสาทที่สุด ในโลก โอเค ก็นะ ก็ ต้องใช้หัวนิดหน่อยต้องเริ่มใช้หัวแล้วต้องเริ่มคำนวณแล้วว่าอันนี้ต้องอะไรยังไงอะไรอะไรจังไรอะไรยังไงก็นั่นแหละ นะก็ เอ้า อะไรวะ ไฟไหม้ไฟไหม้โอ้โอ้ทำไมไฟ ฝนก็ตกอยู่นี่มันก็มาดับไฟได้นี่ นี่ ต้องช่วย ใช้สบู่ ดึงดีลอง โอ้โห สมัยนี้ไม่ใช้เครื่องดับเพลิงแล้ว ถ้าเครื่องดับเพลิงมันจะยิ่งลามหรือยังไง ใช้หนูดิ โอเค เกือบไม่รอด โอเค โอ้ 16แล้วก็โอเค น่าจะต้องจบกันเพียงเท่านี้ก็อย่าลืมไปโหลดกันได้นะ เพราะว่าผมก็ขี้เกียจช่วยเจนี่แล้วทุกคนก็ไปโหลดได้ที่ ลิงก์ใต้คลิปนี้นะครับสำหรับวันนี้ก็ถ้าชอบอย่าลืมกดกระทืบไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับเสียง ลิ้นพันสำหรับวันนี้ก็จบกันเพียงเท่านี้ครับบ๊ายบาย